สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ ก่อนจะเข้าบ้าน แม่หมูจะพามาเยี่ยมพ่อเมืองลาวนะคะ มาฟังมาเบิงอาการพ่อเป็นจังใดนะคะพ่อดีขึ้นหรือยังนะคะ กลับเข้าไปบ้านนะคะ จังไปฟังนำกันแนวทางของปู่เสรีสองตัวมาตัวนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้40 มา24นะคะผู้ชม มื้อนี้จะพาไปฟังนำกันนะคะ เอาก่อนจะไปเบิงไปฟังนำกัน
ที่เมื่อใดก็ว่า
มาเยี่ยมพ่อก่อนนะคะ
วันที่ 1บอก
วันที่ 1
เออวันที่ 1เอา
สวัสดีค่ะพ่อ
วันที่ 1
โอ้สดชื่นขึ้นแล้วเนาะ
ได้นมบ่าวเฒ่ากับแม่หมูได้นม
ขอบคุณ
มาฝากคุณนะโอ้พ่อเพิ่นจะพูดนะพี่น้องใครแน่ล่ะคืออยากกินลาบกำลังจะซอยลาบ
โอ้มื้อนี้คือเป็นสีรอก็เก่าพ่อมื้อนี้
ตัดผม
ตัดผมรอเลยมื้อนี้
ลูกไผ่ลาว่าตัดผมมาไม่ใช่คำจะบ่ลงบ่มือนี่
รอก็เก่าติพ่อ
เออ
เออพระมาหาครูบาวัดป่าพี่น้อง
เอาแม่ไปเจอฝนน่ะ
ฝนลงไงที่แม่
ฝนลงเม็ดแล้วแม่
ฝนลงแล้ว
เอ้ยมันตกดีเบิดมือเบิดคืน
เอาหนังคุยกันนี่แหละเออ
จ้ะ
โอ้พ่อเพิ่นจะลาบเนื้อพี่น้องลูกไส้
บ่ดอกหน่อยเดียวเท่านี้ละ
เห็น
คิดอยากบ่พ่อ
คิดอยาก
เริ่มกินข้าวแซ่บยังพ่อ
คันได้
เขาได้หลายเติบแน่
กินข้าวได้หลายอยู่เด้
เอาพ่อกินอาหาร
กินได้ 15 ค่ำพุ่น
เออ
โบ
ยายปิ้งไก่บ้านให้
จ้ะ
พามาแวะมาเยี่ยมพูดละพี่น้องใกล้ๆมือเดี๋ยวจังจะพามาให้พ่อเพิ่นย้ำให้นะพ่อเพิ่นฝันเขาหางวดแล้วเด้งวดที่ผ่านมา24ตรงๆมื้อนี้แวะมาเยี่ยมซื่อๆดอกพี่น้องนะครับจังรอแต่ว่าพ่อเพิ่นก็ลงให้ต่องวดละละลงให้แล้วมื้อนี้ผ่านมากะ แวะมาเยี่ยมพ่อ <laughs> ใครแน่แล้วเนาะพ่อเนาะตัดผมตัดหยังกะใครแน่แล้ว
ผมบอกลูกไผ่ลาว่าโหคือรอแต่มื้อนี้พ่อ
ได้ยินเสียงหัวเสียงยิ้มก็อุ่นใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะพ่อเพิ่นไข้แน่แล้ว
ร้านตัดผมว่าห่วยอ้ายเจ้าเป็นหยังเหรอวะซั่นนี่
เออ
ห่วยเขาโรงพยาบาลโอ้ยเจ้าสุ
เออ
ขภาพแข็งแรงเด้อบ่ได้ไปตัดของไอ้หน้าจิมบาร์เบอร์ได้ไปตัดหน้าคาเฟ่
เออ
ค่ะ
เคยไปตัดหัน
เออ
จ้ะ
แต่ว่าไปตัดก็คุยกันได้เรื่องเลขกันละเขาจะถามแบบตู้จะได้ตัวใด
เอาพี่น้องฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อและจังจะไม่ให้พ่อเพิ่นย้ำให้มื้อนี้แวะมาเยี่ยมมายามถามข่าวพ่อเพิ่นเห็นรอยยิ้มเห็นหัวแล้วก็ไข้แน่แล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้พี่น้องบ่าวเฒ่าจุลงนะครับ ปู่เสรีสกลนะครับจังไปชมไปฟังกันอยู่บ้านแล้วพี่น้องได้กับเลขหลักปู่ใจดีเพราะว่า FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับสำหรับพ่อเมืองลาวบ่าวเฒ่าจึงจะมาย้ำให้อีกที่หนึ่งพุ่นละใกล้ๆมือนี้แวะมาเยี่ยมเนาะพ่อเนาะแวะมาเยี่ยมพ่อเพิ่นก็ไข้แน่แล้วอ้าวบาทนี้พี่น้องจังไปชมไปฟังน้ำกันอยู่บ้านนะครับมาเยี่ยมพ่อเพิ่นแล้วบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางแวะตลาดที่เก่าแล้วพี่น้องนะครับหาซื้อกับเขาวนะครับเพราะว่า FC ก็รอพุ่นละรอไปฟังน้ำกัน เพื่อนบ่าวเฒ่าเพิ่นจะได้มาตัวใดนะครับหลักก็จะลงเลขหลักปู่ใจดีให้นำใครแน่แหละนะพ่อเนาะ
เป็นไงครับ
ใครแน่แล้ว ก็ได้นมมาละพี่น้องมาฝากพ่อเพิ่น
เอา
เออ
เช้าละกล่องละกล่อง
เออ ครับ
จ้ะ
เอ้า
อืม
รังนกนั่นตื่นขึ้นก็ กวาด
เออ
สินอนก็กินกวาด
เออ
2 โล3ยังอยู่โลเด้อลูก
เออ
จ้ะ
ซื้อมาให้
เออ
เจ้ากินเช้ากินแลงนี่แม่พ่อจน
เออ เออ
ไข่กินตัว
เออพ่อ รู้สึกว่ามีแห้งขึ้นมาจากหน่อยแล้วบ่ย่างหยังพอได้อยู่นะพ่อเนาะ
แม่น พ่อก็ย่างกวดน้ำมันเดี๋ยวออกอยู่ได้เมื่อเช้านี่
เออ อย่าฟ้าวย่างไก่พ่อย่างอยู่ในบ้านเฮานี่ละคันส่งวินวินคันส่งหยังก็อย่าฟ้าวลุก เอออย่าฟ้าวลุกหาเฮาล้มหาเฮาหยัง
อาจารย์แห้งถามยายว่าพ่อใหญ่กว้างเป็นจังไดคือนานเศร้าแดกบ่มีพุด
อ่า
หม่องตากผ้าข้อยก็เปียกเอาไปเฮ็ดเอาบ่เป็นติซั่นดอก
<laughs>
ลักอีหยังก็ฟังให้เราก็เปลี่ยนเสื้อดึงตัว
มื้อนี้มาพอดี FC เพิ่นมา ร่วมสร้างได้ปูกระเบื้องนำพ่อบาดนี้เออได้มาปูกระเบื้องนำ
กระเบื้องบ่
เออปูกระเบื้องนำ
พ่อบ่เห็นเด้
เออท่านได้ปูมื้อนี้หัวตามาให้ถวายครูบาเพิ่นให้เพิ่นปูกระเบื้อง
เพิ่นว่าได้ยินแต่ยายว่าคักคักได้พ่อใหญ่คำเพิ่นเด้
เออ อ้าวพี่น้อง
บ่ได้เห็น
จังไปฟังกันอยู่บ้านท่านผู้ชมนะครับพ่อเพิ่นกะไข้แน่แล้วนะครับบ่าวเฒ่าก็ดีใจนำเห็นพ่อเพิ่นยิ้มแล้วจังไปพ้อกันอยู่บ้านท่านผู้ชม
ค่ะ
วันศุกร์
อ่า
พ่อจังสิไปนั่น
ค่ะ
อืม
ขอ
ครับ
จะออกเสาเขาคือ
อืม
อืม
เก่า
ค่ะ
แม่น
ปนะพ่อหัวยิ้มสดใสแล้วนะคะมีแห้งแล้ว
ได้แห้งเพิ่นก่อน
จักหน่อยก็จะแล่นตัวนี้พ่อ <laughs> แต่ว่าอย่าฟ้าวแล่นเด้อพ่อเด้อ
จังว่าคิดน้ำยาเดี๋ยวก็คือสิ
ค่ะ
พายเครื่องตัดหญ้าได้ให้ยายเนาะอ้อม
ค่ะเอาท่านผู้ชมจังไปฟังนำกันอยู่บ้านเนาะค่ะว่าเพื่อนบ่าวเฒ่าเพิ่นจะได้มาตัวใดของปู่เสรีแล้วก็เลข เด่นปู่ใจดีนะคะ
ข้างในพูดถึง
ปู่เสรีสกล
ท่านผู้ชม เพื่อนบ่าวเฒ่าเพิ่นมาแล้วนะคะเพิ่นเอิ่นไปบ้านบ่าวเฒ่าแม่หมูจะพาไปหาเพิ่นนะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณน้ำใจ FC นะคะที่ได้ มอบให้
เห็นแรกว่า
เพื่อนบ่าวเฒ่านะคะผู้ชม
จะปล่อยไว้เรียก
แม่หมูจะมาให้มื้อนี้เลย
บาทอีกเลยเอาให้ที่จะเมา ดำ
เอาเสียง
เรียบร้อยได้ละพันกีบ
อหย่างจอแจจอแจ
<laughs> มาซาสั้นเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะมาซาบ่
มื้อนี้เพิ่นให้คนเหมาดำหน้า
มาใส่อยู่แต่ ยากกำเบียกอยู่มื้อนี้
บ่
เอา
มื้อนี้มีข่าวดีจะบอก
กันจังไดอันจังไดแม่หมู อันใดแม่หมู
ข้าวดียัง
ฮะ
ข่าวดียังแม่หมู
บ่ได้เนาะ
ข่าวดีตัว FC เพิ่นฝากน้ำใจมาให้เพื่อน้บ่าวเฒ่ากับปู่เสรีเพิ่นว่า
อ่า โอ อ่า อ่า
ฝากเพื่อนบ่าวเฒ่าไปปู่เสรีนำแล้วก็ให้
โอ้
อันนี้นำเอา
เอาเพิ่นว่าให้เพื่อนบ่าวเฒ่าน้ำใจพี่น้องแล้วก็ให้ปู่
จ้ะ ค่ะ ค่ะให้น้ำใจแล้วก็ให้ปู่
ถวายปู่
ฝากถวายปู่นำเด้อเพิ่น
เออ
ได้
ว่า
เออ
เดี๋ยวสิได้
ค่ะ
ไปให้เพิ่น
ค่ะ
เอานี่ท่านผู้ชมถวายปู่
ให้ร่ำให้รวยเด้อผู้ฝากมา
นะครับ
สาธุเนาะให้ร่ำให้รวย
<laughs> นะครับ FC แม่หมูท่านผู้ชมมันฝากน้ำใจให้เพื่อนบ่าวเฒ่าแล้วก็ฝากถวายปู่
ค่ะ ปู่เสรี
คันผู้ชายก็ให้หล่อเด้อแม่หญิงก็ให้สวยขึ้น
ค่ะ
เอาใบเพิ่นได้โชคบ่
ให้โชคให้ลาภพร้อมพู้นล่ะ
เอาเฮ็ดไปก่อนบาทนี่จะถามดิบาทนี่ปู่เพิ่นให้มาตัวใด
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะ ค่ะ
ไปมาก็รู้สึกว่าสิ
อ่า
สะดวกใจไหม
สะดวกใจ
เอาจังได๋คือว่าจังสั่นคือว่าสะดวกใจ
อืม
มันอิ่มทั้งในพร้อม
อิ่มพร้อมโอ้
อ่า
ข้างในสองตัวมาแล้ว03
ฮะ
03
03
03โอ้
โอ้
เอา
03 เลขหลัก คือบ่ตรงกับเลขหลักปู่ใจดี
เนาะ
ปู่ใจดีให้ 4 กับ 6 เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจับใส่เลขหลักปู่นำ
เนาะ
03 ล่ะ
เพราะว่าปู่เสรีสองตัวมาตัว งวดที่แล้วให้
40
40 มาแต่ 4
มา 24
เออ มา 24 มาแต่
ค่ะ
4 พี่น้อง
มาแต่ 4
นะครับ ปู่เสรีส่วนมากจะสองตัวมาตัวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยมานำกัน
ค่ะ
แต่ว่าเอฟซีเพิ่นก็รอ เพิ่นก็ถาม
ก็บ่ผิดหวังดอกงวดนี้ มานำกันแท้ๆ
มานำกัน
มานำกันแท้อันบ่งวดนี้
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจับใส่เลขหลักของปู่ใจดี
เออเนาะ ค่ะ ของปู่ใจดีได้มาตัวใดละบ่าวเฒ่า
4 กับ 6
4 กับ 6
จะจับใส่ก็เป็น 440 43
ค่ะ
60 63 จะจับให้เพิ่นนำ
ค่ะ
ประกบให้ เอา มื้อนี้พี่น้องนี่แวะตลาด อันนี้ซื้อมาฝาก อันนี้ซื้อมาฝากเด้อ อันนี้ซื้อมาให้ ซื้อมาฝาก หมกสมองหมู
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย อันเป็นซะ ไอ้กระพูให้เลยเด้อพี่น้องเด้อเอฟซีมาหมู
ค่ะ ค่ะ เอามาให้เพิ่นแล้ว
มีหญิงผู้ชายเอฟซีนี่
อาจจะเป็นผู้หญิงค่ะ
ขอให้สวยกว่าเก่าเด้อ
ค่ะ สาธุเนาะ ให้ร่ำให้รวยนะคะ ให้โชคให้หมานนำกันอีก
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ค่ะ
นี่ซื้อมาฝาก
พี่เขยบ่
อันนี้ได้หูหมูมาให้เพิ่นกับหน่อไม้ บ่าวเฒ่าก็ได้นี่ท่านผู้ชม ได้หน่อไม้มาหมกหม้อ หน่อไม้แล้วก็เป็นหมู
หมูสามชั้น
พี่น้อง แล้วก็ผักใบแมงลักต้นหอม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ให้โชคดี โชคดี
ให้โชคดีเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนบ่าวเฒ่าพี่น้องแล้วก็
ขอให้ผู้ฝากมาสวยๆกว่าเก่าเด้อ
<laughs> เอา ขอบคุณ ขอบคุณปู่เสรีกับขอบคุณ ขอบคุณปู่นำไปแล้วเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ คือฟ้าวไปไวแท้ ท่านผู้ชม จั่งถ้าเบิ่งนำกัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเพิ่นจะเขียนให้นะคะ และเพิ่นก็จะจับคู่ให้นำนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ
ท่านผู้ชมนะครับ ปู่เสรีนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม ปู่ให้ 40 นะครับ มา 4 อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ สองตัวมาตัวนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดนี้ปู่ให้มานะครับผม 1 สิงหาคม 2568 ให้ 0 กับ 3 นะครับ 03 พี่น้อง ผู้ใดมักกับ 03 30 นะครับ สองตัวมาตัวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ใจดี นี่พี่น้อง เลขหลักปู่คือ 4 กับ 6 นะครับ บ่าวเฒ่าจับใส่ปู่เสรีสกลนะครับ จับใส่ 0 กับ 3 40 43 60 63 แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเลขติดจับใส่ 4 กับ 6 นี่พี่น้องเด้อ เลขหลักปู่ใจดี หาผู้ใดมักนะครับ บ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนท่านผู้ชมนะครับ หรือผู้ใดมัก 03 ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ปู่เสรีนี่ครับ ปู่ให้มาคู่เดียวเม็ดเดียว เอานะครับ แคปหน้าจอพี่น้องนะครับ เอฟซีก็รอ บ่าวเฒ่าก็รอ นี่ท่านผู้ชม 40 นะครับ 43 60 63 บ่าวเฒ่าจับปู่ใจดีพี่น้อง จับเลขหลักปู่ใส่ 03 ปู่เสรี
ค่ะ
นะครับ แคปหน้าจอพี่น้องนะครับ ก็จะได้ 40 43 60 63 ถ้าผู้ใดมีเลขติดก็มาจับใส่เลขหลัก หรือผู้ใดมัก 03 0 กับ 3 มีเลขติดก็หามาใส่นะครับ เอา ยายจอยอยู่บ้านบ่ยายจอย
ค่ะผู้ชม ขอบคุณผู้ที่เพิ่นไปเอามาเนาะค่ะ เพื่อนบ่าวเฒ่า ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็ครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่เสรีนะคะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะ
ให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ให้คนเขายอง
ค่ะ สาธุเนาะค่ะ
จะสิรวยไปหน้าบ่ทุกข์ดอกบัดนี้
สาธุค่ะท่านผู้ชม เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ